ดองผักกินอีกแล้วค่ะ มะเขือกับ นึกไม่ออก เสี่ยง ดองผักกินอีกแล้วค่ะ ใส่ถั่วงอก มีถั่วงอก มีหัวหอม มี มะเขือเปราะ ป้าใส่น้ำตาล ใส่เกลือ ใส่น้ำส้มสายชู แล้วก็ใส่ชิคโชไปหน่อย น้ำส้มหมัก กะเอาพอประมาณค่ะ ใส่ได้ตามใจชอบค่ะ แล้วก็เทน้ำร้อนลงไปเลย เทน้ำร้อนลงไปให้เต็ม เนี่ยค่ะ แล้วก็ปิดฝาตั้งไว้ในอุณหภูมิห้อง ก็2 วัน 3 วันก็กินได้แล้วค่ะ2 วันวันเดียวก็กินได้ถ้าไม่เอาเปรี้ยวมาก วันเดียวก็กินได้ค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ กินวันจะกินวันนี้เลยก็ได้เย็นนี้ก็กินได้แล้วค่ะ กินกับน้ำพริกกะปิอร่อยค่ะ ง่ายๆค่ะ สไตล์ป้าจินตนาค่ะ นี่ค่ะ นี่คือผักที่ป้าดองไว้ค่ะ ป้ามาหั่นเล็กๆๆแล้วก็เดี๋ยวจะไปผึ่งแดดหมาดๆแล้วป้าก็จะมาผัดกินค่ะ ผัดแล้วก็ใส่เครื่องปรุงผัดกับหมู มันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆอร่อยนะคะ ป้าเคยทำ2 หนแล้วกินเกลี้ยงเลยค่ะ